รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไนสามารถรับชมได้ทุกวัน อาจารย์สวัสดีค่ะผส้มครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมค่ะสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่มาลายูเดี๋ยวรู้จักค่ะรายการที่จะพาไปรู้พาไปเรียนให้เซียนมาลายูกันครับอาจารย์คะสงสัยนิดนึงเมื่อกี้อาจารย์จดอะไรคะเนี่ยอจอจดรายการอาหารอยู่ครับ พอดีผมมีแผนจะจัดปาร์ตี้นะครับกับเพื่อนๆก็เลยจดพวกรายการอาหารสดพวกไก่พวกกุ้งพวกปลาหมึกอะไรเงี้ยจะไปปิ้งย่างกับเพื่อนๆกันคุณชอบสนใจไหมกำลังนึกว่าเอ๊ะต้องเป็นเลขเด็ดแน่ๆเลยค่ะอาาจรย์เลขเด็ดอะไรกันล่ะครับโอ้ยไม่แบ่งเลยนะคะอาจารย์แบ่งอะไรแบ่งอาหารหรือแบ่งเลขเด็ดแบ่งเลขเด็ดค่ะเลขเด็ดต้องเก็บไว้คนเดียวอจริงๆไม่มีฮะไม่มีเลขเด็ดอะไรก็เป็นรายการอาหารนั่นแหละครับก็เดี๋ยว ไปจับจ่ายสอยอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะชวนคุณส้มไปร่วมปาร์ตี้นี้ด้วยเนาะแต่สาหรับตอนนี้เราก็จะเรียนรู้เรื่องคําศัพท์เกี่ยวข้องกับพวกอาหารสดในตลาดเหล่านี้กันแต่ก่อนที่จะเรียนรู้คำศัพท์เหล่านี้เราไปเรียนรู้กันในช่วงมาเลย,ยูรู้ยังค่ะตอ,อนการลเล่นพื้นเมืองของชาวมาเลเซีย ของกากมีลักษณะคล้ายหมักคุ้มของไทยนิยมเล่นในกลุ่มผู้หญิงโดยแบ่งผู้แข่งขันเป็นสองฝ่ายคอยเติมหมากให้ครบ7ตัวในแต่ละหลุมแกซิงเป็นการละเล่นที่ใช้หมุนไปเรื่อยๆบนพื้นที่ต่างกันผู้ชนะคือผู้ที่เลี้ยงลูกไว้ได้นานที่สุดการเล่นนี้นิยมเล่นในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยว ว,ว่าวหรือว้าวขนาดใหญ่นิยมเล่นในภาคตะวันออกลักษณะของว้าวมีหลากหลายขนาดและรูปร่างประเภทที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือว,ว่าวบุลันหรือว,าว้าวงเดือนซึ่งมีลักษณะคล้ายพระจันทร์เสี้ยวนอกจากนี้ยังมีการแข่งขันว้าวที่จัดขึ้นทุกปีในรัฐกคลนตันด้วย เล็ดความรู้วันนี้นะคะข้อมูลแน่นเช่นเคยค่ะอาจารย์คะเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าหุ่จะมีปาร์ตี้กับเพื่อนใช่ไหมคะใช่ครส้มว่าวันนี้หัวข้อของเราก็คือตลาดสดแน่นอนถูกต้องตลาดสดมีอะไรคะอาจารย์ทีนี้ตลาดสดเนี่ยถ้าถ้าเรานึกภาพตลาดสดก็คือที่มันมีแผงพวกไขยพวกเยอะแยะไปหมดเ,<อ>เลยเนื้อสัตว์นะฮะอาหารทะเลอะไรพวกนี้สดๆเนาะเราก็สนใจสิ่งเหล่านั้นกันฉะนั้นเดี๋ยวเรียนรู้คําศัพท์ภาษาลายูที่เกี่ยวข้องกับตลาดสดกันดีกว่า จริงๆตลาดสดนะครับมันใน,ในมุมมองของคนไทยหรือว่าที่คนไทยรู้จักเนี่ยก็จะเป็นตลาดสดทั่วไปก็ได้นะหรือ,อห้างสรรพสินค้านะที่มีโซนพวกอาหารสดตลาดสดฉะนั้นคำศัพท์พวกนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยู่ในอาชีพหรือธุรกิจนี้ด้วยเช่นกันอ่ะทีนี้มารู้จักตลาดสดก่อนตลาดสดคือคำว่าปาซาเซกาปาซาเซกานะปาซาคือตลาดนะปาซาคือตลาดเซกาคือสดปาซาเซกาปาซาเซกา เราอาจจะคุ้นชินภาษานี่คล้ายๆบาซาไหมบาซาคล้ายๆในบาซาเลยพวกนี้เนี่ยรักษาเดียวกันบาซาหรือปลาซาเนี่ยนะมันก็แปลว่าตลาดฉะนั้นพอใส่เซอร์ก้าเข้าไปก็สดปลาซาเซอร์กาตลาดสดทีนี้ในตลาดสดมีอะไรมีพวกแผงพวกร้านใช่ไหมฉะนั้นถ้าร้านขายอะไรอ่ะเนื้อสดดีกว่าอย่างเช่นเนื้อสดดีกว่าเนื้อพวกเนื้อวัวอะไรเงี้ยนะอ่าก็จะเรียกว่าเกรด ai ด่างิงเซกา เกดายดากิงสกาอืมเกดายดากิงสกาเกดายก็แปลว่าร้านดากิงก็แปลว่าเนื kind of ้อค่ะซึ่งโดยปกติก็จะเป็นเนื้อวัวแหละนะแล้วก็เซกาก็แปลว่าสดหรือบางทีเราอาจจะเรียกว่าร้านเนื้อนะร้านขายเนื้อก็เกดายดากิงก็ได้นะครับแต่เน้นความสดเข้าไปก็เป็นเซกาทีนี้ในร้านก็จะมีคนขายเจ้าของร้านผู้ขายนะครับคนขายเนื้อก็เรียกว่าเปิร์นยวนดากิง เปิญจวนดากิงอ่าเปิญจวนดากิงเปิญจวนก็คนขายนะครับแล้วก็ดากิงก็เป็นเนื้อค่ะเปิญจวนดากิงก็คนขายเนื้อทีนี้เนื้อเนี่ยถ้าสมมุติเราไม่เจาะจงชนิดอ่าเราเรียกว่าดากิงเฉยเนี่ยนิยามมันก็จะเป็นเนื้อวัวก็ได้ถูกไหมอกออย่างาเช่นเราบอกเรากินกว๋วยเตี๋ยวเนื้อข้าวผัดเนื้อนะมันจะหมายถึงเนื้อวัวฉะนั้นไอ้กระดดากิงมันก็คือร้านขายร้านขายเนื้อวัวแต่ถ้าสมมุติเราจะเจาะจงค่ะว่ามันคือเนื้อวัวนะอรถเราก็ Daking เลมบูเย่าเลมบูดากิงเลมบูดากิงแปลว่าเนื้อเลมบูแปลว่าวัวนะครับเพราะว่าถ้าเลมบูเฉยๆมันจะเป็นวัวเป็นๆด้วยนะอาจารย์นี่ถามหน่อยก็คือถ้าสมมติปกติถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะเหมือนอ่านจากหลังมาหน้าแต่ถ้าเป็นภาษามาลายูคุณผู้ชมคือตรงตัวตรงตัวก็คือคำนี้คำนี้คำนี้เขาจะง่ายง่ายหน่อยก็คือว่าจริงๆเนี่ยเป็นเกิดความรู้เพิ่มเติมนิดนึงก็คือภาษามาลายูเองเนี่ยง่ายเรียงเหมือนภาษาไทยนะเราต้องการพูดประโยคไหนคำไหนเนี่ย เราใช้คำศัพท์ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเรียนรู้เรียงลงไปได้เลยเช่นเมื่อกี้ตรงตัวเหมือนที่ผมบอกถ้าเราพูดถึงเลมบูเลมบูก็วัวดากิงก็แปลว่าเนื้อเช่ไ้มพอเอามารวมกันมันเป็นเนื้อวัวะอ่าดากิงเลมบูก็คือเนื้อวัวเนื้อวัวผ่านไปเนื้อวัวผ่านไปเนื้อไก่หน่อยชอบกินเนื้อไก่ชอบกินเนื้อไก่เนื้อไก่คือดากิงไอยำดากิงไอยำดากิงไอยำมาจากคําว่าดากิงกับคําว่าไอยำไอยำไอยำก็แปลว่าไก่ดากิงไอยำก็เนื้อไก่ค่ะ บางคนบอกว่าโอ๊ยเนื้อวัวก็ไม่ชอบเนื้อไก่ก็ไม่ชอบชอบกินก็เตี๋ยวเป็ดอะค่ะอาจารย์ <c oughs> ขอเนื้อเป็ดมาหน่อยขอเนื้อเป็ดก็ใส่คําว่าดะกิงเข้าไปก็เป็นดะกิง e อิเตะดะกิงอิเตะอ่าอิเตะอิเตะนะครับอิเตะเป็นเป็ด,ปดนะอ่าดะกิงอิเตะ e ก็เนื้อเป็ดโอเคเนื้อเป็ดเ,เนื้อแพะก็ต้องมาด้วยเนื้อแพะด้วยเนื้อแพะก็ดะกิงกัมบิงดะกิงกัม กัมกัมกัมบิงกัมบิงอ่ากัมบิงแปลว่าแพะดากิงกัมบิงเนื้อแพะจริงๆเนื้อแพะคนไทยไม่ค่อยถนัดเนาะอาจจะรู้สึกกินนคาวแต่ว่าชาวมลายูเนี่ยเขาชอบทานนะดากิงกัมบิงเนี่ยเขาชอบแล้วเนื้อแกะชาวมาลายูชอบะชอบเหมือนกันอ่าเมื่อกี้ดากิงกัมบิงนะฮะเนื้อแพะนะเนื้อแกะเนี่ยดากิงบีรีบีรี ดากิงบีรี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 แปลว่าแกะนะครับอ่าฉะนั้นดากิงบีรีบีรีเนื้อแกะอ่าทีนี้ผมว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งที่คุณช้มต้องชอบแน่เลยเนื้อหมูอ่าเนื้อหมูซึ่งแน่นอนคนไทยก็ชอบทานชาวมาเลย์ก็ทานนะชาวมาเลย์ที่เป็นคนจีนอ่ะทานหมูนะครับชาวมาเลย์ที่เป็นอินเดียก็ทานหมูแต่ว่าชาวมาเลย์ที่เป็นมุสลิมอย่างผมเป็นมุสลิมเนี่ยผมไม่ทานหมูฉะนั้นบางทีเราก็มันเนื้ออะไรใช่ไหมเออเราองถามก่อนใช่ฉะนั้นมันก็คือดากิงบาบี ดากิงบาบีเนื้อหมูอฉะนั้นบาบีก็คือหมูนะคะนี่ก็เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อครับพูดมาทั้งหมดแล้วค่ะอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์ยังไม่ได้บอกเลยเพราะว่ารักสุขภาพดูแลหุ่นค่ะอาจารย์เนื้อปลาเนื้อปลาเนื้อปลามาหน่อยปลานะครับปลาในภาษามรายยคืออีกัน อีกันนะครับอีกันแปลว่าปลาครับอีกอย่างหนึ่งที่กินแล้วก็ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่กุ้ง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 อูดังอูดังอูดังแต่ถ้าเป็นกุ้งกุ้งนะคะกุ้งกุ้งก็อูดังอูดังเล่นมุกเล่นมุกหน่อยซึ่งมุกของคุณนซบนี่เป็นประโยชน์นะครับอูดังอูดังเนี่ยมันจะแปลว่ากุ้งกุ้งจำนวนมากในภาษาบาลายูเนี่ยเราเอาไอ้คำศัพท์พวกนี้มาพูดซ้ำได้นะอีกันเมื่อกี้แปลว่าปลาปลาหลายตัว อีกันอีกันเยี่ยมมากครับฉะนั้นกุ้งหลายตัวอุดังอุดังถูกต้องครับเพราะว่าดูจากดูจากท่าทางแล้วคุณส้มไม่ได้กินอุดังเดียวแน่โนไม่ใช่ค่ะคุณส้มต้องกินอุดังอุดังเยอะค่ะกุ้งหลายๆตัวปลาหมึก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 ก็โซตรงโซตรงอ่าโซตรงนี่ปลาหมึกนะครับทีนี้ยังมีอะไรอีกต้องปูละค่ะเพราะว่าพออาหารสดเราก็ต้องแบบมีอาหารทะเลหน่อยนะปูนะเกิดตำ เกอร์ตำเกิดตตำโอ๊ยจำง่ายนะเกิดตตำก็เหมือนเหมือนตำปูส้มตำปูไปเลยใช่ไหมเกิดตตำเกิดตตำนะครับอ่านี่ก็คือปูค่ะทีนี้เอามาประเภทพวกหอยบ้างหอยบ้างนะครับหอยจริงๆเนี่ยเขามีอย่างที่คุณคุณส้มพูดถึงประเภทของหอยจริงๆเขาก็แบ่งประเภทของของความหนาบางของเปลือกหอยอ่ะอ้ใช่ไ้น้เขาจะเรียกหอยอยู่ประเภทหนึ่งเรียกว่าหอยแครงอ่ะนะเพราะหอยแครงพวกนี้หอยเปลือกหนาเขาก็เรียกเกอร์รัง เกลังอ่าเกลังเนี่ยพวกประเภทหอยเปลือกหนาแต่ถ้าหอยเปลือกบางหรือหอยเปลือกแบนอ่าพวกนี้เป็นพวกอะไรนะหอยนางรมใช่ไหมอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเกลประ เกือปะอ่าฉะนั้นหอยก็มีเกลือรังกับเกือปะอ่านะครับก็อันนี้เป็นประเภทหอยครับนะคะคําศัพท์ผ่านไปแล้วนะคะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเราไปเดินตลาดสดแน่นอนเวลาเราจะพูดกับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยพูดมาลายูแบบไหนดีนะเอาแบบเขาเข้าใจซึ่งง่ายไข่คล่องช่วงหน้าคะ่ะพูดจามาลายู ตอนนี้นะคะเราจําลองว่าเราอยู่ในตลาดสดค่ะคุณผู้ชมเดินเข้าไปในตลาดสดอย่างแรกเลยค่ะอาจารย์อยากจะซื้อปลาเอาปลาสดด้วยนะคะสพม่ออยากจะพูดว่าขอโทษค่ะคุณมีปลาดสดไหมพูดยังไงดีเราก็ถามเขาไปเลยว่ามีปลาดสดไหมมาอาฟเอนเจ่มาอาฟเอนเจเนี่ยประโยคนี้สำคัญหานะฝากไว้เลย มาอฟแปลว่าขอโทษเอเจเนี่ยแปลว่าคุณนะ oh. เราเคยมีหลายๆตอนแล้วเราพูดถึงตวนบ้างปวนบ้างเอ็นเจเป็นอีกคำหนึ่งที่แปลว่าคุณนะ <Ha. S 1> ซึ่งแทนผู้ชายนะครับแต่ถ้าเราพูดสั้นๆเป็นเจก็ได้นะเจก็คือไม่มี EN ตัด EN ออกเหลือ C I K ก็เจเอ็นเจอาดอีกันอย่างเซกา

คุณมีปลาสดไหมซึ่งประโยคนี้นะครับไม่มีคำถามในประโยคนะแต่ว่าเพื่อให้มันเป็นคำถามเราทำเสียงสูงเอเจอะใดกันยังสึอกะทำเสียงสูงตอนท้ายได้นะครับเอเจอะใดกันยังสึกะมีปลาสดไหมอันนี้ก็ไว้ฝึกได้ครับเปลี่ยนและอยากจะบอกว่าฉันต้องการปลาหมึกและกุ้งมีความต้องการหลายอย่างมาเลยค่ะอาจารย์ไม่เป็นไรครับคนเราก็สามารถเลือกทานได้หลากหลายเพื่อประโยชน์ในร่างกายของเรานะเมื่อกี้ปลาไปแล้วอีกันไปแล้วทีนี้ ปลาหมึกกับกุ้งบ้างนะครับปลาหมึกก็คือส o t o n ใช่ไหมเมื่อกี้เราพูดถึงส o t o n ไปแล้วอ่า s o t o n คือปลาหมึกแล้วก็กุ้งคือ Udang อ่าฉะนั้นเวลาเราบอกว่าเราต้องการนะครับเราก็ใช้คําว่า Saya Perlukan Sotong dan Udang คุณทรงพูดตามผมนะ Saya Saya Perlukan Perlukan Sotong Sotong dan dan Udang Udang อืม Saya Perlukan Sotong dan Udang ฉัน Perlukan จําเป็นต้องหรือต้องการนั่นแหละนะ ฉันต้องการโซตรงปลาหมึกปลาหมึกดันเนี่ยเชื่อมที่บอกที่เคยบอกใช่ถ้าเราต้องการ2ตัวก็2อย่างนะก็ใช้ดันเป็นตัวเชื่อมนะครับโซตรงดันอูดังอูดังแปลว่ากุ้งต้องการปลาหมึกกับกุ้งถ้าต้องการปลาอีกก็ไปเชื่อมเป็นตัวที่สใช่ไหมอย่างเช่นไซเออร์เปิดลูการโซตรง อูดังดันอีก,กัน่อะอย่างนี้ก็ได้เราก็ใส่คําว่าอีก,กันไว้ตอนท้ายแล้วตัวดันก็จะไปเชื่อมตัวท้ายอันนี้ก็ใช้เชื่อมหลายๆสิ่งได้เพราะว่าเวลาเราขายพวกอาหารทะเลเนาะหรือว่าของสดเนี่ยเราไม่ขายอย่างเดียวอยู่แล้วเราขายเนื้อเราขายอาหารทะเลเราขายปูหมึกกุ้งอะไรพวกนี้นะครับเยอะแยะมากมายอยากได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะแต่อย่างหนึ่งอุ้ยลืมบอกเลยต้องการกี่กิโลกรมัมลืมบอกเขาได้อันนี้เป็นประโยคที่ดีมากเลยนะเพราะว่า เวลาเราขายของพวกนี้เรามักจะขายเป็นกิโลเนาะคือคนขายก็ต้องถามเราใช่ไหมอาจารย์ถูกถูกเวลาเราขายเป็นกิโลปุ๊บเนี่ยเราก็ไปถามลูกค้าไงแต่ได้ทั้งถูกคือถ้าเราถามลูกค้าว่าต้องการกีิโลใช่ไหมต้องการเท่าไหร่ต้องการกี่กิโลเนี่ยถามเขาได้เลยว่าบราปาเกโลยังปวนเปอร์ลูกันอ่ะทีนี้มาดูช้าๆทีละคำครับบราเปอร์บราเปอร์กิโลกิโลยังยังปวนปวนเปอร์ลูกันเปอร์ลูกันอ่าบราปาเกโลยังปวนเปอร์ลูกันนะครับ berapa แปลว่าเท่าไหร่ อ่ารับเปแปลว่าเท่าไหร่อ่นะครับกิโลกิโลกิโลนี่คือกิโลกรัมนะคือแบบว่าทับศั์ไปเลยอทับศัพ์ไปเลยใช่แต่เขาย่อเหมือนเล่าว่าเอากิโลกิโลนะฉะนั้นรับเปรนกิโลกิโลนั่นเองกี่กิโลอ่กี่กิโลกรัมอ่ากี่กิโลกรัมย่างที่อ่าป้วนนะคุณคุณผู้หญิงอ่าป้วนคือคุณผู้หญิงฉะนั้นอ่ปรับเป็นกี่โลอย่างป้วนกี่กิโลที่คุณอ่าเปอร์ลูกันต้องการก็ได้ประโยคว่า คุณต้องการกี่กิโลเป็นประโยคคำถามซึ่งเหมาะอย่างยิ่งครับสาหรับคนที่มีร้านจําหน่ายพวกอาหารสดเหล่านี้เราก็ถามก็ได้เลยว่าเขาต้องการกี่กิโลซึ่งแน่นอนเขาก็อาจจะเลือกเรืองเลือกเราช่างไปก็บอกราคาเขาไปได้อันนี้ก็เป็นประโยค หรือคำศัพท์สำหรับการเรียนรู้ในเรื่องตลาดสดในวันนี้ครับนี่ค่ะซื้อเป็นพูดเป็นแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องตลาดสดทั้งนั้นเลยวันนี้ก็หมดเวลาตลาดสดแล้วค่ะคอาจารย์เดี๋ยวหลังจากนี้อาจารย์จะไปจ่ายตลาดใช่ไหมคะถูกต้องครับจะไปปินย่างเดีย๋ยวอย่าลืม<ะ>คุณส้มอย่าลืมนะเดี๋ยวผมชวนด้วยอ้<ห>ส้มเอาปลาหมึกเอากุ้งเอาเป็ดเอาตับทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์เดี๋ยวต้องจดเพิ่มแล้วเดี๋ยวต้องจดเพิ่มได้ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังนะคะได้ที่ w w t v t h a i t v กั d e า e b า o t e ยเดี๋ยวรู้จ ข่าววันนี้สม้มแล้วก็อาจารย์โรเซฟลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปปิ้งย่างกันค่ะสวัสดีค่ะ